ค่ะสวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะ วันนี้ พี่เพ็ญพาผึ้งมางัดมันเทศค่ะ เพราะว่าเป็นแปลงที่ซ่อมด้วยเนาะเหมือนที่บอกไปอะค่ะ แปลงที่มีทั้งต้นซ่อมก่อน ซ่อมตามหลังโอ้หลายรุ่นเหลือเกินประมาณสามรุ่นในแปลงนี้ค่ะ ก็เลยจำเป็นต้อง พี่เพ็ญเลยจำเป็นต้องมาเอา ขึ้นก่อนไหนตัวรุ่นแรกขึ้นก่อนเนาะก็เลยจำเป็นต้องมางัดขึ้นก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็พากันเอาชะแลงแต่มันก็งัดง่ายนะแต่ว่ากลัวหัวมันหลุดอะค่ะ ก็เลยพากันเอาชะแลง งัด อันนี้คือผึ้งตะกุยไว้ ก็จะหาก็ประมาณนั้นแหละค่ะหาต้นแก่ๆเดี๋ยวเพิ่งดึงดึงให้ดูตัวที่เพิ่ง งัดไว้เพิ่งมาดูตรงนี้มา ตรงนี้ที่เพิ่งได้งัดไว้เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ งัดงัดไว้ก็ค่อยๆดึงเพราะว่าถ้าดึงปุ๊บต้องเก็บเข้าถุงปุ๋ยเลยค่ะ ค่ะก็เนี่ยประมาณนี้แหละค่ะอันนี้คือมันหลายรุ่นนะคะ นี่สวยๆเลย ถ้าเด็ดปุ๊บต้องเอาเข้าถุงปุ๋ยทันทีเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันโดนแดดไม่ได้เลยไอ้ตัวมันเทศเนี่ย เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ พวงหนึ่งพวงหนึ่งก็โอเคอยู่ค่ะประมาณสามถึงห้าหัวก็โอเคแล้ว ตัวนี้จะดกหน่อย นะคะ นี่ถ้าไว้ ไว้นานกว่านี้นะคะแมงลงค่ะนี่ตัวนี้เยอะเลยค่ะ แต่หัวจะไม่โอ้ดูหักแล้วเร็วมากเลย กลัวแมงจะลงไม่เป็นเลยรีบเอาขึ้นเลยค่ะ นี่ที่งัดไว้นะคะ ประมาณนี้ เนี่ยอันไหนที่หัวเดียวๆก็จะใหญ่หน่อยค่ะ นี่อันนี้ก็จะประมาณนี้ หัวเดียวๆก็ใหญ่หน่อย ระวังนะคะค่อยๆดึงเดี๋ยวหักปูดนู อันนี้เบลเลอร์เลยค่ะ
หัวเดียว
หัวเดียวหัวใหญ่เลย เห็นไหมคะ ตัวนี้มีอีกไหมตัวนี้ก็มีพวกนี้ก็มี ค่ะ อึบอู้ อันนี้ใหญ่เลย เลอเบลเลอร์เลยค่ะแล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งค่ะตัวนี้จะเป็นขาวโอเรนทอนเนาะ เดี๋ยวเพิ่งเอาให้ดู นี่ขาวโอเรนทอนหัวเดียวเลยพอดีปนมาในแปลงค่ะ อันนี้เป็นงัดเองเป็นงัดไว้แล้วก็เลย นี่ โอ้โหสุดยอดเลย ต้องรีบทานเลยนะคะเนี่ย นานๆจะมีทีเพื่อนนกรอคอยมานาน ขาวโอเรนทอนตัวนี้หัวเดียว อันเดียวหัวเดียว <laughs> ก็วันนี้ก็คงจะงัดกันไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าพี่เพนก็คงเลือก ต้นที่แบบว่า เอ่อแก่ที่สุดที่ปลูกไปรุ่นก่อนๆเนาะ ก็เลือกต้นนั้นแหละค่ะ เพื่อที่จะ ป้องกันแมงลงเนาะไอ้ส่วนที่ยังอ่อนอยู่ที่ยังไม่ได้อายุก็เก็บไว้เพราะมันต่างกันเป็นสิบวันเลยค่ะ อันนี้ขาวโอเรนทอนนะคะ ประมาณนี้ ค่ะเนี่ยเห็นไหมผึ้งกำลังงัดปืดอันนั้น อ่ะกี่หัวนั่นน่ะ กี่หัวผึ้งลองนับดูที่ตัวนี้
สี่ห้าหัว
สี่ ห้าหัว ห้าหัวสวยๆเลย ก็จะประมาณนี้มันแปลงนี้นะคะพี่เพ็ญไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงแม้แต่หยดเดียวค่ะ
ตะวันคือบ้าน
ค่ะใส่แต่ปุ๋ยเคมีนะคะมันแปลงนี้ใครอยากกินมาได้เลย ไม่มีไม่มียาฉีดยาฆ่าแมลงเลยสักนิดเดียว ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะถือว่าหัวใหญ่อยู่ ก็พี่เพ็ญก็ยังขายอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมก็คือ ตลาดเขียวอบจกับตลาดกรีนมอนะคะตลาดเขียวอบจก็วันเสาร์ ตลาดกรีนมอก็วันอาทิตย์อยากอุดหนุนพี่เพ็ญก็แวะไปได้ค่ะ แวะไปทักหาทักถามหายอดมันอะไรก็ได้ค่ะ ก็เป็นพันธุ์ที่เราปลูกเองส่วนมากพี่เพ็ญจะหวังแค่สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะคือจะไม่ค่อยเล่นยาเล่นอะไรอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นความปลอดภัยของเราเองเนาะเราอยู่ในแปลง จ้ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจมาให้ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า